ครับเวลาทำปลาสวายครั้งใดก็จะนึกถึงประเด็นดราม่านะครับ เรื่องของเส้นข้างลำตัวของปลาสวายนะครับ นะคนโบราณบอกว่าเป็นเส้นคาวนะฮะ คนสมัยใหม่ก็บอกว่าเป็นเส้นประสาท นะฮะ เพื่อนๆคิดว่าอย่างไรครับ เดี๋ยวเรามาดูกันฮะตัวนี้อยู่ตรงไหน ฮะนี่อยู่ตรงข้างๆลำตัวนี้ครับขอเส้นก็จะอยู่แนวนี้นะฮะ เดี๋ยวลองมาดึงกันครับ อึบ ดึงมันออกมา ดึงมันออกมาอู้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  อู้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  นะเพื่อนคิดว่านะฮะ มันเป็นเส้นขาวจริงไหมหรือเป็นเส้นอะไรลองเสนอความคิด แชร์กันออกมาครับนี่ฮะ เส้นมันก็จะยาว นะครับมีสองข้าง นะฮะมีสองข้างของลำตัวนะครับ นะข้างนี้นะฮะ ยาวครับ เป็นเส้น เป็นเส้นเอ็นนะฮะลักษณะเป็นคล้ายๆเส้นเอ็น นะฮะ เป็นประเด็นดราม่ากัน <laughs> นะคอยดูนะครับ <laughs> ว่าโพสต์นี้จะดราม่ากันไหมฮะ ดูข้างนี้ไปแล้วเดี๋ยวเรามาดูอีกข้างหนึ่งครับจะมีไหมครับ อึบอึบ ไหนฮะอยู่ตรงไหน นี่ใช่เปล่า นี่ฮะเป็นเส้น อุอุอุขาดซะแล้ว ดึงอึบอึบ อึบอึบโอ้โห อึบออกมาแล้ว ออกมาแล้วครับอืดอืด มันจงออกมา มันจงออกมาครับ อืออืออือ นะฮะยาวเห็นไหมฮะ ยาวเทียบกันสองเส้นนะฮะว่ายาวเท่ากันไหมฮะ นี่ครับ ยาวเท่ากันเลยฮะ นะเพื่อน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 คิดว่าเป็นเส้นอะไรนะฮะ ลองเสนอความคิดกันมาครับคอมเมนต์กันมานะฮะ มาดูกันครับ โอ้โห อย่าบืดบืด